เทดอลลาร์ยับซื้อทองคำหนุนขึ้น สอง วันนี่นะครับร่วมกว่า สามสิบ ดอลลาร์ ดูเหมือนว่ากำลังลุ้นอีก สอง ตัวเลขปัจจัยว่าจะเกิด new high ในสัปดาห์นี้ หรือจะทำกำไรในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail เทดอลลาร์ยับซื้อทองคำหนุนขึ้น สอง วันนี่นะครับร่วมกว่า สามสิบ ดอลลาร์ ดูเหมือนว่ากำลังลุ้นอีก สอง ตัวเลขปัจจัยว่าจะเกิด new high ในสัปดาห์นี้ หรือจะทำกำไรในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ราคาทองคำในตลาดโลกที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นปิดตลาดไปในช่วงที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็พบว่ายังเป็นสัญญาณบวกในวันที่ สอง และเป็นสัญญาณที่ขึ้นแรงต่อเนื่องจากวันที่ หนึ่ง อีกต่างหากนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูราคาทองคำ gold spot ส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กปิดตลาดในคืนที่ผ่านมาที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยี่สิบแปด เซนต์ต่อออนซ์ยืนเหนือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วนะฮะ ขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ย ยี่สิบสาม เหรียญ สี่สิบเอ็ด เซนต์ประมาณนะครับ เกือบเกือบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่า gold spot ที่นิวยอร์กขึ้น สอง วันรวมกันเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ด เหรียญ หกสิบสาม เซนต์ขึ้นเฉียด สองเปอร์เซ็นต์ครับ มาดูทางด้านของ Gold Future ส่งมอบล่วงหน้ากันปรากฏว่าปิดนิวยอร์กเมื่อคืนก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนต่างของราคา Gold นิวยอร์กนะฮะหรือว่า Gold Future เนี่ยนะฮะขึ้นมา ยี่สิบสาม เหรียญ ยี่สิบ เซนต์แล้วก็ปิดไปที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญ หกสิบ เซนต์เหนือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนก็ขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ Gold Future ของนิวยอร์กสหรัฐนั้นปรากฏว่าขึ้น สอง วันรวมกันถึง สามสิบ เหรียญ เก้าสิบ เซนต์หรือตีซะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะฮะ นั่นก็หมายความว่าวันแรกขึ้นประมาณ เจ็ดถึงแปด เหรียญ วันที่ สอง ขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญเศษๆนะครับ ในขณะเดียวกันที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้เมื่อ สอง วันก่อนใช่ไหมครับ บอกว่าสัปดาห์นี้ให้ดูวันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ว่ามันจะเป็น สอง ตัวเลขมหัศจรรย์สำคัญที่จะทำให้นั้นนักลงทุนจะเทขายหรือจะไปต่อนะครับ จริงๆ เมื่อคืนแรงส่งที่ทำให้ทองคำขึ้นสวยพอสมควรขนาดนี้ก็มาจากการเทขายดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ซึ่งเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริการะยะสั้นอายุ สิบ ปีนั้นก็ปรับลดลงเช่นกันนะครับ เป็นเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ คือนาทีนี้เนี่ยทุกคนกำลังรอครับว่าไอ้เจ้าตัวเลข จี ดี พี ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับซึ่งจะประกาศในคืนวันพฤหัสบดีเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักเช้าวันพรุ่งนี้เราน่าจะได้เห็น เสร็จแล้วก็จะมีอีกตัวเลขหนึ่งก็คือรายรายจ่ายส่วนบุคคลของชาวอเมริกัน ซึ่งก็จะประกาศในประมาณวันศุกร์ก็จะไปเจอกันตอนประมาณตอนเช้าวันเสาร์นี่นะฮะทั้งสองตัวเลขนี่นะครับนักลงทุนเนี่ยเดิมพันกันพอสมควรนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวกดดันให้ลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังเมื่อคืน เพราะว่าถ้าหากลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นแล้วก็นะครับหรือว่าเอาไม่ต้องเร็วก็ได้ตามนัดกันยายนเนี่ยนะฮะราคาทองคำก็จะมีภาวะแรงส่งขึ้นต่ออีกสักระยะหนึ่งนะฮะดังนั้นการที่นักลงทุนเริ่มที่จะเทดอลลาร์สหรัฐในคืนที่ผ่านมาชัดเจนที่สุดเนี่ยนะฮะเขาคงจะห่วงอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าลดดอกเบี้ยเร็วแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐนั้นโดยเฉพาะตลาด Treasury นั้นอาจจะไม่เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกต่อไปเลยนะครับสัญญาณนี้มาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมต่อไปก็คือว่าถ้าเรากลับไปดูราคาทองคำที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สอง พันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญหกสิบ เซนต์นี่คือ gold spot นะฮะ และเทียบกับปิดเมื่อคืนคือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญยี่สิบแปด เซนต์เนี่ยท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ามันเหลือระยะทางวิ่งอยู่อีกประมาณร่วมๆเกือบ หกสิบ ดอลลาร์นะฮะ เพราะฉะนั้น หกสิบ ดอลลาร์ในการที่จะได้ สอง ตัวเลขมหัศจรรย์ก็คือทั้งรายจ่ายบุคคลชาวอเมริกันและ จี ดี พี ไตรมาสที่สองเนี่ยแสดงว่าอะไรทราบไหมฮะมันจะต้องเป็นตัวเลขที่มั่นใจมากว่าการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้นแรงส่งมีกันยายน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกรอบหนึ่งคือธันวาคมนี่จะเข้าเป็นสูตรสำเร็จเบ็ดเสร็จกันเลยนะฮะดังนั้นแล้วถึงจะจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวอัตราแลกเปลี่ยนและการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการลงดอกเบี้ยของอเมริกานะครับดังนั้นวันนี้คำถามเริ่มต้นของเราเช้าวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าทุกท่านในเมืองไทยได้ยินกันไปแล้วกระทรวงการคลังประกาศกรอบระยะเวลาชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาเรื่องของการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับถามท่านผู้ชมครับว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจไทยปีนี้แตะ สามเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆแค่นี้พอถ้ามั่นใจก็พิมพ์มั่นใจไม่มั่นใจก็พิมพ์ไม่มั่นใจส่งมานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจสองอย่างที่กำลังรอคอยกันเราก็ต้องไปดูครับว่าตอนนี้เขาคาดหวังว่าเดือนกันยายนของธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะลงดอกเบี้ยที่สลึงหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งปีหรือเติมดอกเบี้ยมาทั้งหมด หกถึงเจ็ด ครั้งด้วยกันเนี่ยสักเท่าไหร่นาทีนี้โอกาสนั้นขึ้นไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ จริงๆโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคยเกิดขึ้นตอนประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็หย่อนลงมาเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนต้นสัปดาห์นี้เสร็จแล้วก็มากลางสัปดาห์นี้ก็เหลือ เก้าสิบหก ปรากฏว่าเมื่อคืนขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าหากว่าเป็นไปตามที่คาดคือสองตัวเลขมหัศจรรย์นั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเอื้อให้มีการลดดอกเบี้ยตามที่คิดไว้กันยายนชัดเราจะเห็นทองคำในช่วงประมาณไม่เกินต้นสัปดาห์หน้าการจะกลับขึ้นไปหรือใกล้เคียงที่สุดอีกประมาณหกสิบดอลลาร์สหรัฐนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่อย่าลืมนะฮะจังหวะหมุดสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันจะไปอยู่ที่สามสิบและสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคือการประชุมสองวันติดกันของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะครับเรื่องตึงก็ตึงต่อแน่แต่ประโยคข้อความน้ำเสียงของประธานธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะตอกย้ำเหมือนกับ สองสาม ครั้งที่ผ่านมาในเวทีเรื่องของเศรษฐกิจก็ตามที่เขาบอกว่าถ้าจะรอให้เงินเฟ้อเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ มันนานเกินไปนะฮะเอาเป็นว่าขณะนี้ดอกเบี้ยที่ตรึงไว้อยู่เนี่ยมันก็ทำงานของมันแล้วในการที่จะชะลอภาวะเศรษฐกิจลงมานะครับดังนั้นอีกหกสิบดอลลาร์เท่านั้นครับสำหรับจุดหมายปลายทางนิวไฮที่จะเกิดขึ้นในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าหรือไม่หรือถ้าหากสองตัวเลขมหัศจรรย์นั้นช่วยจริงๆนะครับเอาเป็นว่าเอาแค่คืนแรกก็พอถ้า จี ดี พี สหรัฐอเมริกาออกมาอย่างชนิดที่ในไตรมาสที่สองนั้นต่ำกว่าที่คาดแล้วก็เราอาจจะเห็นทองคำมีสีสันในช่วงวันศุกร์ก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับงั้นอย่าลืมนะครับกดไลค์กด follow กดแชร์ Facebook BTimes นะครับแล้วไปต่อกันที่ YouTube ฮะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์ YouTube BTimes นะฮะแล้วไปต่อกันที่อะไรครับ TikTok กดหัวใจกด follow กดติดตาม TikTok ของ BTimes ด้วยนะครับ